สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรค่ะ มีรถไถคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะ ตัวนี้นะคะ สามสิบหก แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ สาม สูบค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์นะคะ ใบมีดหน้าและผาน หก นะคะ รถไล่เดิมๆนะคะ ตัวนี้สวยๆ พร้อมใช้งานเลยราคาถูกๆนะคะ จัดมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ ใครที่หา สามสิบหก แรงม้าราคาไม่แพงนะคะ คันนี้แนะนำเลยค่ะ รถสวยมากๆนะคะ เป็นรถไล่เดิมๆด้วยค่ะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้สีเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะ รอยรั่วซึมไม่มีนะคะ น็อตสักตัวนะคะ ตัวนี้ไม่มีแกะนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่า นี่ค่ะ รอยรั่วซึมไม่มีนะคะ สภาพดีมากๆ สามสิบหก แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ สาม สูบนะคะ ตัวนี้ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ค่ะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีมากนะคะ หกร้อยแปดสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ สภาพสวยเลยนะคะ ตัวนี้เดิมๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ตัวนี้ เป็นสีเดิมคู่ตัวของรถนะคะ ไม่เก็บสีนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆเลย สามสิบหก แรงนะคะ เครื่องยนต์ สาม สูบค่ะ เครื่องเกียร์ทุกระบบสมบูรณ์พร้อมใช้รถไล่เดิมๆนะคะ สวยๆเลยตัวนี้ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้ายางหลังนะคะ สภาพดีทั้งสี่เส้นนะคะ พร้อมใช้งานเป็นยางคู่ตัวนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ยางหน้ายางหลังนะคะ ยางหลังก็สภาพประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลางๆค่ะ ไม่ถึงกับสวยมากนะคะ ตัวนี้ แต่เป็นยางคู่ตัวนะคะ โอตานิคู่ตัวของรถนะคะ เป็นรถไล่เดิมๆที่ พี ที โอ ไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ ตัวนี้ เป็นรถที่คัดมาแล้วนะคะ ส่วนมากทางร้านจะไม่ค่อยคัดรถนามานะคะ ส่วนมากจะคัดเป็นรถไล่มานะคะ เพราะว่าสภาพจะไม่โทรมนะคะ รถจะใช้งานน้อย มาพร้อมผานพวนค่ะ เป็นผานพวนผานหกใบยี่สิบสองตัว Heavy Plus นะคะ ตัวนี้ ใบเต็มค่ะ สวยๆเลย ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ สภาพผาน เป็นผานรุ่นใหม่นะคะ สภาพสวย นี่ค่ะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ยางหลังสภาพประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายางหน้าใช้ได้ค่ะ ก็น่าจะใช้งานได้ประมาณ ปีนึงนะคะ ตัวนี้ สวยๆเลยค่ะ พร้อมใช้นะคะ ตัวรถสวยนะคะ นี่ค่ะ แห้งดีนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสภาพดีมาก เป็นรถไล่เดิมๆเลยค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะ ใครตามหาอยู่นะคะ ตัวนี้ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดส่งให้ฟรีถึงที่เลยนะคะ ท่านใดสนใจโทรสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ หรือมีใครที่มีญาติหรือคนรู้จักกำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ฝากแนะนำกันด้วย มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจก็อยู่ไกลก็ซื้อรถได้นะคะ โอนมัดจำแค่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ส่วนที่เหลือรถถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินในส่วนที่เหลือนะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ มีบริการส่งให้ฟรีถึงที่ค่ะ รถถึงบ้านตรวจเช็คสภาพแล้วค่อยจ่ายเงินนะคะ ตัวนี้สวยๆเลย สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ ร้านสมพงษ์การเกษตรค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันค่ะ